สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เรามาเริ่มกันที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมการประชุม รัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ สิบสอง ซึ่งกระทรวงการศึกษาและฝึกอบรมของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ณ กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พร้อมเตรียมความพร้อม การเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไป ระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการเป็นเจ้าภาพการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ สิบสาม ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อ พลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล เดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนประเทศไทย โดยมีปลัดกระทรวงศึกษาธิการผู้อำนวยการสำนักความสัมพันธ์ต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการผู้แทนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ สิบสอง ณ กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาอันเนื่องมาจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ที่หลายประเทศได้หันมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมอาเซียนที่ได้จัดการประชุมโครงการและกิจกรรมต่างๆที่สำคัญเพื่อให้ประเทศสมาชิกได้ดำเนินการและเป็นแนวทางในการรับมือกับการศึกษาในช่วงวิกฤตด้วย นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงนโยบายของประเทศไทยที่สอดคล้องกับแผนของอาเซียน โดยเห็นว่าในอนาคตเทคโนโลยีจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศ และรัฐบาลไทยต้องการคนเก่งมาทำงาน ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงมีโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคนเก่ง คนดี และมีความสามารถ โดยมีการดำเนินนโยบายที่สำคัญได้แก่ โรงเรียนคุณภาพ Active Learning พื้นที่นวัตกรรม พาน้องกลับมาเรียน อาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรี เอ็ม โอ อี Safety Center เป็นต้น รวมทั้งได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพู และขอบคุณที่ประเทศสมาชิกอาเซียนได้ส่งกำลังใจมาให้ผู้ปกครองและครอบครัวของผู้สูญเสีย นอกจากนี้ยังกล่าวว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการกับความท้าทายของโลก และต้องอาศัยความร่วมมือกันเพื่อให้ก้าวผ่านความท้าทายเหล่านี้ให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่ สี่ ต่อไป ในโอกาสเดียวกันนี้ประเทศไทยยังได้แสดงถึงความพร้อมในการรับเป็นประธานการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการเป็นเจ้าภาพการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ สิบสาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อพลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล พร้อมกันนี้ยังได้กล่าวชื่นชมเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมในครั้งนี้ และได้ทำงานอย่างหนักในการขับเคลื่อนการศึกษาในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงที่ทุกคนต้องเจอกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพการจัดการประชุมในครั้งต่อไป จะได้สานต่อการดำเนินงานของอาเซียน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยเห็นว่าการศึกษาในยุคต่อจากนี้จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนครูต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนมากกว่าการสอนในห้องเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาของแต่ละบุคคล ในโอกาสที่ประเทศไทยจะเป็นประธานการประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนครั้งต่อไป จึงได้เรียกร้องให้ประเทศสมาชิกได้ร่วมมือกันพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคร่วมกันด้วย
Uh, colleagues, uh, Excellency, ladies and gentlemen, uh, to begin, I would like to congratulate His Excellency Professor Doctor Nguyen Kim Son, um, the Minister of Education and Training of Vietnam, and um, Vietnamese ASEAN Chairmanship Team on the success in the driving forward cooperation among ASEAN member states in strength education for united ASEAN community. As um, the coming chair, Thailand is committed to building upon the Vietnam's excellent work to continue strength education for children and youth in ASEAN region. We will strive uh, with a great sense of purpose to ensure that no one is left behind in the process and that education will serve as a foundation for both personal improvement and national advancement. It is committed, um, it is commend, continue to work like a partnership and excellent cooperation among ASEAN member states that will be enable us to achieve this goal, that will enable us to realize concrete, sustainable deliverable for the Asian community. Um, Excellency, ladies and gentlemen, by the end of the year two thousand twenty-four, uh, education in our ASEAN community must be transformed and learning must be personalized with the support of advanced In digital technology, um, education must be flexible, accessible to everyone. Teacher must be primary uh, classroom facilitator, and learning must be innovators, guided to the great extent by their own preference. Therefore, as we begin our A S E T chairmanship, Thailand would like to invite member states to welcome the themes, uh, Transforming Education to Fit in the Digital Era. Uh, to conclude, please let me draw your attention to our video shows for our visions and the future education that will be derived together for twenty-first century. And we are very much looking forward to working closely with you and in order to realize a better future for children and the youth in the ASEAN region. Thank you.
The education sector is facing a number of challenges. Personalized learning, customized curriculum, and new learning trends have been promoted for learners to enable them to develop their own preferences. Safety issue has been increasingly emphasized. Lifelong learning. We believe that as long as humans keep on learning, anything could happen. Disruptions of our education lie ahead in the future. No matter how many challenges we realize, we shall overcome them together for smiling faces, happiness, and steady development of our country.